เรามาดูความสำคัญของการเชื่อมต่อข้อมูลดู สมมุติว่าเรามีพนักงานอยู่ ทั้งฝ่ายหรือว่าทั้งแผนกนะครับ จำนวน 100 คน สมมุตินะครับตัวเลขกลมๆ 100 คน ถ้าเราใช้วิธีการ พิมพ์บัตรแบบนี้ ก็คือคีย์ข้อมูล พนักงานไปคราวละ 1 คนแล้วก็พิมพ์นะครับคีย์แล้วก็ปริ้นคีย์แล้วก็ปริ้นเราอาจใช้เวลาแผนกเนี้ย100 คนเนี่ยทั้งวันเลยก็ได้นะครับเพื่อที่จะทำงานให้เสร็จนะครับ แต่ถ้าเรามีข้อมูลนั้นนะครับอยู่แล้วเพียงแต่เราดึงมาใช้งานเนี่ย เราก็จะลดการทำงานลงนะครับเพียงแค่เราออกแบบเป็น template เป็นหน้าฟอร์มแบบนี้ แล้วเราก็ดึงข้อมูลจาก Excel Access หรือ Database ที่เรามีอยู่เนี่ยมาใช้งานเราก็ลดเวลาไปแค่อาจจะ ชั่วโมงเดียวก็อาจจะเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูข้อมูลนะครับว่า เราจะต้องทำอะไรบ้างลำดับแรกก็คือ เราต้องดีไซน์นะครับ หน้าต่างโปรแกรมนะครับบัตรแบบนี้ให้ครบให้เรียบร้อยให้สวยงามจัดแบบให้ถูกต้องนะครับ2นะครับ เราก็ต้องเตรียมข้อมูล ผมเปิดตัวอย่าง Excel นะครับครั้งนี้เราจะ connect ด้วย Excel ไฟล์ Excel นะครับ เปิดขึ้นมา ข้อมูลที่เราจะใช้บนบัตรนะครับมีอะไรบ้าง เราก็เตรียมจากตัวอย่างนี้ก็คือมีชื่อ มีตำแหน่ง แล้วก็มีรหัสพนักงาน ตัวนี้ แล้วก็มีบาร์โค้ดบาร์โค้ดเราก็ใช้เป็นตัวนี้นะครับใช้รหัสพนักงานเพื่อไปสร้างเป็นบาร์โค้ด แล้วก็มีรูปพนักงานนะครับ นี่รูปพนักงานแล้วก็เซฟไว้เราก็จัดเตรียมของเราให้เรียบร้อยนะครับในตัวอย่างเนี้ยผมก็ เซฟเป็นโฟลเดอร์ชื่อว่ารูปพนักงานไว้ในนี้ก็จะมีรูปทั้งหมด นี่แต่ละคนนะครับเราควรจะ จัดสัดส่วนให้มันเท่ากันนะครับอันนี้คือผมก็ บางรูปก็ไม่ได้แต่งเนาะไม่ได้ crop บางรูปก็ใหญ่เล็กไม่เท่ากันนะครับในความเป็นจริงเราควรจะจัดสัดส่วนให้มันกว้างยาวเหมาะสมพอๆกันให้มันเท่ากันนะครับอันนี้คือผมทำเป็นตัวอย่างประมาณสัก20คนเนาะเอาแบบเร่งด่วนนะครับมันก็ไม่ค่อยเท่ากันเท่าไหร่ นะครับ ก็คือมี Excel มีรูปพนักงานแล้วก็มีไฟล์ที่เราทำจัดเตรียมไว้ครั้งที่แล้วนะครับ เปิดไฟล์ที่ดีไซน์ขึ้นมานะครับขั้นตอนการเชื่อมต่อฐานข้อมูลนะครับเราก็เข้าตรง ที่ Option นะครับตรงเมนู Option แล้วก็คลิกที่ Connect Database นะครับ ด้านซ้ายอันนี้ก็จะเป็นไฟล์ที่เราเปิดไว้นะครับ ก็คือหน้าบัตรไฟล์นี้ที่ผมเอาเมาส์ชี้อันนี้นะครับ เราก็จะใช้ไฟล์นี้แหละนะครับ ในการเชื่อมต่อนะครับ จากนั้นเราก็ next นะครับ ถ้ามัน connect อยู่แล้วนะครับ มันก็จะขึ้นให้เรา disconnect ก็คือยกเลิกการเชื่อมต่อ แต่ในที่นี้ก็คือเรายังไม่ได้เชื่อมต่อ แล้วก็สามารถที่จะคลิก next ได้เลยนะครับ พอคลิก next มาเนี่ย ก็มีฐานข้อมูลให้เลือกว่าเราจะ connect รูปแบบข้อมูลประเภทไหนนะครับ ก็คือมี Microsoft Excel Access MySQL แล้วก็ Microsoft SQL แล้วก็ Oracle นะครับ ก็การ connect แต่ละประเภทขึ้นอยู่กับภาษาของ Database นั้นๆนะครับ ก็ใช้ไวยากรณ์ตามรูปแบบของ Database แต่ละชนิดนะครับ ในที่นี้นะครับเราก็ connect Excel file นะครับเป็นตัวอย่างเนาะเราก็เลือกที่ตัวจุดๆ3จุดด้านขวามือนะครับ เพื่อเลือกไฟล์ Excel นะครับ ก็คลิกขึ้นมาปุ๊บ เราก็ browse ไปหาที่เราเก็บไฟล์ของผมเก็บไว้ที่ Desktop แล้วก็โฟลเดอร์ Test นะครับ แล้วก็ไฟล์ที่ชื่อว่า mname นะครับ employee name mname แล้วก็คลิก open ขึ้นมานะครับ แล้วก็คลิก connect ถ้า connect สำเร็จนะครับ ก็จะมี alert ขึ้นมาว่า database connect successful ก็คือเชื่อมต่อสำเร็จ พอเราเชื่อมต่อสำเร็จปุ๊บ เราก็โอเค แล้วเราก็เลือกว่าชีตของ database เนี่ย เราจะเลือกชีตไหนนะครับ ตัวอย่างนะครับ ก็จะเป็นชีต1เห็นไหมครับ เป็นชีต1เราก็เลือกชีต1ได้เลยนะครับ ชีต1นะครับ แล้วเราก็คลิก next พอมาขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็จะเป็นคอลัมน์ที่เราต้องการจะเลือกใช้นะครับ ขอสลับ Excel นะครับ ใน Excel บางครั้งเนี่ยเราอาจจะมีคอลัมน์อยู่อีกเยอะแยะมากมายนะครับ อาจจะเก็บเบอร์โทรศัพท์ เก็บบัตรประชาชน เก็บชื่อผู้ติดต่อฉุกเฉินอะไรเงี้ย เราก็เลือกใช้ก็ได้ ไม่ใช้ก็ได้ก็แล้วแต่เรานะครับ เราเอาเฉพาะที่เราต้องการใช้นะครับ ที่นี้คือเรามี Excel แค่นี้นะ มีคอลัมน์ที่เราใช้แค่นี้เราก็เลือกทุกคอลัมน์นะครับ ก็คลิกทุกคอลัมน์หรือว่าเลือก select all ก็ได้นะครับ ด้านล่างนะครับ เป็น image path ที่เก็บรูปอะครับโฟลเดอร์ที่เราเก็บรูปนะครับ ก็คือรูปของพนักงานคนนี้ผู้หญิงเนี่ยนะครับ ว่าเก็บไว้ที่ไหนนะครับ เพราะว่าใน Excel เนี่ยมีแต่ชื่อรูปใช่ไหมครับ 10016001.jpg อันนี้คือเป็นชื่อรูปนะครับ ใน Excel เนี่ยใช้สูตรได้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นสูตรใช้สูตร and นะครับ ก็คือเซลล์ A 2 และจุด JPG นะครับ ทุกอันเนี่ยก็จะใช้สูตรหมดเลย เห็นไหมครับ สามารถใช้สูตรได้ อันเนี้ยเราก็เลือกว่าเซฟไว้โฟลเดอร์ไหนแล้วก็คลิก browse ไปนะครับ จุดๆนะครับ อยู่ที่ ตัวอย่างนะครับอยู่ Desktop นะครับโฟลเดอร์ Test แล้วก็โฟลเดอร์รูปพนักงาน แล้วก็โอเคนะครับ เดี๋ยวเวลาโปรแกรมมันจะชี้ตำแหน่งหารูปเนี่ยมันก็จะอ้างอิงตาม path นี้ แล้วก็ตามด้วยชื่อรูปนี้นะครับ พอเสร็จ เราก็คลิกที่ Complete ได้เลย ก็เป็นนั้นว่าการเชื่อมต่อ Database เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะจับคู่ระหว่าง layer บนบัตรกับคอลัมน์บน Excel นะครับ ก็คือมีอะไรบ้างมีชื่อแล้วก็ connect ชื่อก่อนเลย คลิกที่ layer ชื่อนะครับตรงนี้ก็ unlock ก่อนเนาะถ้าเราไม่ล็อกเราจะแก้ไขไม่ได้นะครับ แล้วก็ส่วนของ Data ที่เขียนว่า use database แล้วก็ติ๊กนะครับ แล้วก็หน้าต่าง database property เราเลือกเป็น database field นะครับ input data อันเนี้ยก็คือเลือกคอลัมน์นะครับ ว่าจะใช้คอลัมน์ไหนนะครับ ใน Excel นะครับ เห็นไหมครับว่าแถวแรกนะครับ อันนี้คือแนวนอนเรียกว่าแถว แนวตั้งเรียกว่าคอลัมน์เนาะ แถวแรกนะครับ เราจะตั้งชื่อเป็นหัว field เสมอนะครับ ซึ่งอันนี้เราก็จะใช้ในการอ้างอิงนะครับ มันก็จะตรงกันเห็นไหมครับคำว่าชื่อสกุล เราก็ใช้ชื่อสกุลนะครับ แล้วก็ confirm Layer นี้ก็จะใช้ชื่อสกุลของตัวคอลัมน์ใน Excel และ อันที่ 2 Account อันนี้ก็จะเป็นตำแหน่งเนาะ Account อันนี้นะครับ ก็ใช้ Database เหมือนกัน เราก็เลือกเป็นตำแหน่ง Database Field นะครับ ตำแหน่ง แล้วก็ Confirm อันที่ 3 นะครับ ID ก็จะเป็น Database Field เหมือนกัน แล้วก็เลือกเป็น ID PSID แล้วก็ Confirm ส่วน QR code นะครับ เราจะให้ gen จากรหัสพนักงานเนาะ เราก็เลือกเป็น use database เหมือนกัน แล้วก็ ตรงเนี้ยตรง data type เลือกเป็น database connection แล้วก็ select input data ก็เลือกเป็น PID นะครับ ก็คือรหัสพนักงาน แล้วก็ confirm ครับ ส่วนรูปพนักงานนะครับ เราก็คลิกที่ layer รูปพนักงาน แล้วก็ use database ก็ติ๊กถูกเหมือนกัน แล้วก็ connect ที่ database เลือกที่ database field นะครับ ตรง select input data ก็เลือกเป็นรูปพนักงานนะครับ แล้วก็ confirm นะครับ ทีนี้ทุกช่องก็จะถูก connect โดยการดึงข้อมูลมาจาก Excel หมดแหละ อ่ะ ผมเซฟก่อนเนาะ เซฟทับไปเลย ทีนี้เราจะปริ้นนะครับ หรือว่าเราจะ preview ดูเนี่ยก็คือให้คลิกที่รูปเครื่องปริ้นนะครับ สมมุติว่า เราเลือก คนที่1นะครับเห็นไหมครับ ตัวอย่างเนาะ font size ก็จะเป็นนาย คือเราไม่ต้องตกใจนะครับตอนนี้รูปกับ database มันไม่ตรงกันเพราะว่าอันนี้คือ ผมทำรูปโดยที่ไม่รู้เลยว่า มันคือใครอ่ะคือเราเอารูปมาเพื่อเป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับ อาจจะไม่ตรงกันผู้ชายกับผู้หญิงนะครับไม่ต้องตกใจนะครับ เราจะเห็น ความเปลี่ยนแปลงของมันเฉยๆว่าแต่ละคนเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปตาม database เท่านั้นนะครับคนที่1นะครับ ก็คือสุริชัย คนที่2นะครับเห็นไหมครับทุกอย่างมันก็จะเปลี่ยนไป เห็นไหมฮะตัว QR code นะครับเราสังเกตเวลาคลิกหนึ่งครั้งมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามรหัสพนักงาน เนี่ยเห็นไหมครับ ก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับทุกคนที่มีข้อมูล ก็จะเปลี่ยนแปลงไป เราสามารถคลิกเลือกอันที่เราจะปริ้นนะครับ ได้เลย หรือเลือกปริ้นทั้งหมดก็ได้นะครับหรืออันไหนไม่มีหรือไม่ปริ้นเราก็ไม่ต้องปริ้นก็ได้นะครับ ทีนี้ถ้าสมมุติว่ามันมีบางเคสที่ว่า เราจะปริ้นบางคนนะครับสมมุติบัตรหายพนักงานบัตรหาย เราก็จะมาค้นหานะครับก็สามารถค้นหาได้ โดยคลิกที่ไฟล์นะครับแล้วก็ใส่ keyword คำนะครับสมมุติคำว่าแดงมีไหม แล้วก็คลิกไฟล์ นี่ไงครับมีก็คือคนนี้เราก็ปริ้นเฉพาะคนนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ปริ้นได้เลย ทีนี้เราจะเห็นว่า ข้อมูลที่มันดึงมาเนี่ย มันจะเป็น ข้อมูลใน Excel เพียวๆเลยเช่น ชื่อตำแหน่งแล้วก็รหัสพนักงาน ถ้าสมมุติว่าเราต้องการให้มีคำนำหน้า พนักงานนะครับเช่นรหัสพนักงานตัวนี้รหัสแล้วก็เว้นวรรคตามด้วย10400เนี่ยเราจะทำยังไงนะครับก็มี2วิธี อันนี้ผมออกก่อนนะครับวิธีที่1นะครับเราอาจจะตั้ง ข้อความด้านหน้านะครับถ้าเราจัด อันนี้เนาะ ถ้าเราจัดแบบ ชิดซ้ายอะไรเงี้ยนะครับโดยที่ไม่ได้อยู่กึ่งกลางเช่นรหัส แล้วก็เว้นวรรคใช่ไหมครับ แล้วก็มาตั้งมานำหน้าแบบนี้ มันก็จะเป็นแบบนี้รหัสแล้วก็ตามด้วยตัวเลขนะครับอันนี้คือวิธีที่1นะครับแต่ไม่เหมาะสำหรับ ความยาวที่ไม่เท่ากัน อย่างเช่นตัวนี้ความยาวของรหัสบางคนอาจจะยาวอาจจะสั้นเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะ ทับๆกันมันจะจัดยากนะครับ อย่างเงี้ย ซึ่งมันอาจจะดูไม่สมส่วนไม่สวยนะครับ โอเคออกก่อนนะครับวิธีที่2นะครับเราก็ไปแก้ไขที่ Excel นะครับ ปิดไปก่อนเนาะ ก็เพิ่มอีกมา1คอลัมน์ นี่รหัสพนักงานโอ้ผิด รหัสพนักงาน รหัส พนักงานนะครับ คือเราจะเพิ่มคำว่ารหัสใช่ไหมครับเราก็ใช้สูตร Excel ได้โดย เท่ากับเนาะแล้วก็ฟันหนู พิมพ์ข้อความ รหัส แล้วก็ เว้นวรรคช่องหนึ่ง แล้วก็ฟันหนูอันนี้คือเราก็จะใส่คำว่ารหัสไป แล้วเชื่อมต่อด้วย พนักงานตรงนี้and เซลล์นี้ and คอลัมน์นี้ ก็จะได้แบบนี้ นะครับ ทุกคนก็ ลากลงมา เห็นไหมครับ ก็จะได้ รหัสแล้วก็เว้นวรรคแล้วก็ตามด้วยรหัสพนักงานหรือถ้าเราไม่ใช้สูตรเราก็ต้อง รหัสใช่ไหมครับเราก็ต้องเพิ่มรหัส แล้วก็ตามด้วย1 0 0 1 6 0 1 1เราต้องทำแบบนี้ ซึ่งมันจะช้านะครับ อันนี้ต้องเป็น1 0 4 0 0 0 1 2เนี่ยครับเราก็ต้องทำให้ครบทุกคนนะครับ เนี่ยเราก็ทำแบบนี้นะครับ สมมุติทุกคนทำได้แล้วเดี๋ยวเราจะใช้อันนี้เนาะ เราจะใช้คำว่ารหัสพนักงานอันนี้นะครับ การแก้ไขข้อมูลใน Excel นะครับเราควรจะ ปิดตัวไฟล์ที่ออกแบบไปก่อนนะครับแล้วก็ค่อยกลับไปแก้ไขแล้วก็เมื่อแก้ไขเสร็จก็ค่อยเปิดตัวดีไซน์ขึ้นมานะครับ ทีนี้ เราจะ connect อันนี้คำนำหน้านี้เราไม่เอาแล้วเนาะเพราะว่าเราไปทำใน Excel ไว้แล้วคำว่ารหัสนะครับ ลบอันนี้ออก ส่วนคำว่า PID นี้เราก็ใช้ Database นะครับติ๊กออกแล้วก็ติ๊กใหม่ Database Field ใช้คำว่า รหัสพนักงานแทน ใช้อันนี้แทนนะครับ แล้วก็ confirm ลองดูซิ คนที่1นะครับก็มีคำว่ารหัสแล้วก็เว้นวรรคแล้วก็ตามด้วย รหัสของเขา นี่เห็นไหมครับคนที่2คนที่3 4 5 6เนี่ยทุกคนก็ใช้ได้แล้ว ก็ประมาณนี้ครับเวลาปริ้นก็คลิกปริ้นแล้วก็ เลือกได้เลย นะครับแล้วก็ปริ้นได้เลย ก็เสร็จสิ้นการเชื่อมต่อ Database Excel นะครับเท่านี้ครับง่ายๆครับ